สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพฤหัสล่ะครับ มื้ออื่นก็สิเป็นมื้อวันศุกร์นะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับ ครับเป็นตัวเลขลาวพัฒนาล่ะครับวันนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ มีแนวทางครับเอามาตอนมาฝาก FC เนาะครับเนาะครับ เป็นของปู่ขุนล่ะครับครับสำหรับตัวเลขของปู่ขุนครับ ออกปุ๊บเพิ่นก็คำนวณปั๊บเลยครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ครับงวดมื้อวานมื้อคืนนี่ครับ งวดมื้อคืนนี่เนาะครับเนาะครับ วันพุธที่25ของปู่ขุนก็ถือว่าแตกสะแตกไส้แล้วครับ แตกกระจะกระจายกระเจิงไปเลยครับ งามแท้ครับสำหรับตัวเลขของปู่เนาะครับเนาะครับก็คือสิบ่มีผู้ใดผิดหวังแหละครับสำหรับตัวเลขครับ สำหรับติดตามช่องเชียงยาพาเลาะมาเรื่อยๆเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขครับสำหรับตัวเลขเมื่อคืนนี่ครับเป็นของปู่ขุน ลาวพัฒนาล่ะครับ ครับบนล่างครับสำหรับเลขบนล่าง เลขวิน 4 5 6 7 8 9ครับงาม89ครับโอ้สำหรับเลขที่ออกนะครับเนาะลืมบอกไปเลขที่ออกก็มีแต่เก้าล่ะครับ9 9 8แล้วก็ตัวสุดท้ายก็เก้าอีก9 3ตัวพุ่นครับ เลข4ตัว9 3ตัวครับ เลขเป่าครับ99ครับ เลข ล่างก็เป็น99ครับ ครับนี่ก็ เข้าละครับของปู่89เข้าเต็มๆ สำหรับวิ่งปู่จับกลุ่มเด่นมาครับครับเป็น9ครับ ตัวรองของเพิ่นก็เป็น4เนาะครับเนาะครับ เลข6ตัวที่ปู่จับคู่มานั่นก็มี68 85 94ตัวกลมครับ96ตัวกลม97ตัวรอง98ครับ98มันออก989ครับเป็นตัวกลับครับเขาตัวกลับตัวที่เจาะของเพิ่นครับ ตัวที่เจาะมาให้ก็เป็นตัวกลับครับ9889เนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับเลข3ตัวกับ894ครับ เลข3ตัวกับ989 989ครับ498 496เลข4ตัว899 8994ครับ ก็บ่เข้าครับ8994 8596ครับ ก็สำหรับเลข3ตัว4ตัวก็หลุดไปครับเลข2ตัวเจาะครับเข้า ตัวกลับ อันนี้เป็นตัวกลับครับสำหรับตัวเลขของปู่ครับอันนี้เป็นงวดที่แล้วนะครับเด้อครับเอา มาไปต่อเพิ่นว่า จัดไปเลย ครับ ตามคำสั่งของปู่ ปู่สั่งจัด จัดไปเลยครับ เอาเข้าไปเบิ่งตัวเลขครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขของปู่ เป็นเลขลาวนะครับเด้อครับ ลาวพัฒนาครับ เป็นหวยลาวพัฒนาครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับ กดไลค์กดแชร์นำแน่ครับ กดติดตามพร้อมครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางตัวเลขงามๆ ครับ หนึ่งไลค์ก็มีความหมายแหละครับ ครับ ขอขอบพระคุณหลายๆ ครับ สำหรับการกดไลค์กดแชร์ให้ครับ ครับ มาเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆ ครับ ครับ เป็นวันศุกร์ วันศุกร์ที่ 27 นะครับ เอาเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ เอาลาวพัฒนา ส่งมาเฮาก็ส่งต่อไปครับ ลาวพัฒนาวันที่ 27 ธันวาอยู่ครับ ธันวาคมครับ 67 แล้วครับ พ.ศ. ครับ สำหรับเลขบนล่างครับ บนล่าง เลขวิน เลขวินปู่ให้ไป 0 2 3 4 6 8 ครับ อันนี้เป็นเลขวินครับ เลขวินของปู่มีทั้งหมดครับ ครับ นี่ก็เป็นเลขวินของปู่ครับ วินไปที่ 0 2 3 4 6 8 ครับ เจ๋งๆ เลยครับ เพิ่นมา 68 86 ก็ว่าไปครับ เอาจับคู่มาให้ครับ เลขวิ่ง เลขวิ่ง เลขรูด ปู่รูดไปที่ 2 กับ 0 2 กับ 0 ครับ 2 กับ 0 จับคู่ 80 20 30 86 86 ครับ โอ้ 86 อีหลีครับ 68 ของเพิ่น 86 68 แม่นครับ 22 อันนี้เป็นเลขสองตัวครับ กับ 44 แหละครับ 44 มาแปลกครับ เป๋าทั้งนั้นเลยครับ 22 44 ครับ นี่เป็นปู่จับคู่มาให้ครับ เลขปู่จับคู่ เลขรูดของปู่กับ 2 กับ 0 แหละครับ เอามาเบิ่งสามตัวครับ สามตัวปู่ สามตัวปู่ก็ให้หนักไปคือกันครับ ชุดนี้ก็มี 202 ครับ จับเล่น เพิ่นจับเล่นให้ครับ 220 ตัวสุดท้าย 022 ครับ เล่นหกประตูไปเลยครับ จับหน้าจับหลังก็จับไปครับ สำหรับเลขสามตัวครับ จับเอาเด้อครับเด้อ เลขสามตัวมักก็จัด ขัดก็ผ่านแล้วครับ สี่ตัว 202 2 2 สามตัวแล้วบาดนี้ 22 แล้วก็ 20 ครับ นี่ครับ ปู่ขุนพารวยล่ะครับ ชุดนี้เป็นของปู่ขุนพารวย ครับ ปู่ขุนพารวยเนาะครับเนาะ ครับ เอาโลโก้ให้เพิ่นกันครับ ปู่ขุนพารวย เป็นเลขลาวครับ ลาวพัฒนาครับ สำหรับชุดเต็มก็บ่ได้ลงให้เพิ่นครับ สิได้เข้าไปทางชุดเต็มแล้วครับ ตอนนี้ ครับ อันนี้เป็นปู่ขุนพารวย งวดประจำวันที่ 27 แล้วครับ เอามาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นกันครับ สำหรับตัวกลมตัวเด่น ตัวเก่งของปู่ครับ บนล่าง อันนี้เป็นเลขวินครับ วิน วินเอาครับ ไปวินเอา 0220 นี่ครับ 02 3 4 5 5 บ่มีครับ 5 บ่มี กลมเด่นไปที่ 2 ครับ กลมเด่นไปที่ 2 กลมเด่นไปที่ 20 กลมเด่นไปที่ 20 มีกลมเดียวครับ มีกลมเดียวครับ พวกนี้รอง รองไว้ รองไว้เพิ่นว่าครับ รอง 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 สองตัวกลมเด่นไปที่ 220 กลมเด่นไปที่ 220 ครับ อ้าว แคปหน้าจอไว้ครับ มื้ออื่นนะครับเด้อครับ อันนี้เป็นเลขลาวพัฒนาล่ะครับ สำหรับปู่ขุนล่ะครับ ทางช่องก็เป็นตัวแทนนำเสนอครับ ให้แก่ปู่ขุนล่ะครับ ทางช่องปู่ขุนก็มีครับ เข้าไปติดตามเบิ่งเพิ่นก็ได้ครับ ครับ ตัวเลขงามๆ แคปหน้าจอไว้เลยครับ ตัวเลขสวยๆ งามๆ ครับ งวดที่แล้วก็จังๆ แล้วครับ ของปู่เนาะครับเนาะ หลุดเข้า วินเข้า เจาะเข้าครับ แต่ว่าเป็นตัวกลับครับ งวดนี้มาเอาไปรวยครับ มาเอาไปรวยเพิ่นว่าครับ เอาไปร่ำไปรวยนะครับเด้อครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ ทางช่องก็สิขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับ ขอให้พี่น้อง FC ครับ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ